สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ พอดีมีแฟนคลับถามมาว่าตรุษจีนเราควรจะไหว้อย่างไร อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นความเชื่ออ่าประเพณี ที่สืบทอดกันมานานเนาะ แต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะไหว้แต่ละจุดไม่เหมือนกัน จริงๆแล้วถ้าหากว่าในอดีตคุณไหว้มาอย่างไร แล้วมันก็ส่งผลดีต่อบรรพบุรุษคุณครอบครัวของคุณ คุณก็สามารถไหว้แบบเดิมไปได้ไปได้ตลอดนะคะ อย่างเช่นปกติคุณจุดธูปกี่ดอกไหว้กี่จุดอย่างเงี้ยอ่ะ ก็ก็ถ้าปฏิบัติมาแล้วมันมันโอเคนะคะ ก็สามารถปฏิบัติต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ทีนี้ถ้าเป็นของแม่หมอนะ อันนี้จะพูดถึงว่าที่ของบ้านแม่หมอเนี่ยแม่หมอไหว้อย่างไร อ่าต้องบอกก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแม่หมอเนี่ยแม่หมอจะไม่ได้มีมีหลายจุด ก็คือประธานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอจะอยู่ที่กระถางธูปกระถางเดียวเลย เวลาที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ยแม่หมอก็จะไหว้ที่จุดเดียว แต่ถ้าเป็นบรรพบุรุษที่ ที่กรณียังไม่ได้ไปเกิดใหม่นะ ก็จะแยกไปอีกโซนหนึ่งนะคะ หรือแยกโต๊ะอีกตัวหนึ่งแต่จะต้องไม่สูงกว่า อ่าไม่สูงกว่าของของพระ ของพระนะคะ แต่เวลาที่แม่หมอไหว้เนี่ยแม่หมอจะไหว้ที่โต๊ะโต๊ะตัวเดียวเลย ไม่ไม่ได้ไหว้หลายจุดนะคะ คือก่อนที่จะไหว้เนี่ยก็จะมีการจุดธูปอ่าจุดธูปสองสองดอกเพื่อที่จะเสียบไว้ที่ประตูซ้ายขวานะคะ สองข้าง เพื่อที่เราจะไปขอกับอ่า เทพเจ้า เทพเจ้าประตูที่เฝ้าประตูหน้าบ้านเราเนี่ยค่ะ ให้บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ได้สามารถเข้ามาในบ้านได้อ่ามากินได้ เพราะว่าปกติวันตรุษจีนเนี่ยอนรกภูมิเขาก็จะปลดปล่อยเราดวงวิญญาณเนาะให้สามารถที่จะกลับไปหาครอบครัวไปรับบุญอ่าจากครอบครัวได้ เวลาของแม่หมอไหว้เนี่ยแม่หมอก็จะ เช้ามาเนี่ยก็จะไหว้พระที่บ้านก่อนคือกระถางธูปจุดเดียวอะค่ะ ก็คือไหว้พระตามปกติก็จะมี ผลไม้เป็ดไก่ในส่วนของส่วนของพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำชา มีน้ำเปล่า มีซาลาเปา มีผลไม้ มีอะไรของคุณนะคะ คุณก็ไหว้ตามปกติเลย แต่แต่เวลาไหว้พระแม่หมอจะไม่ไหว้ที่เป็นแบบพวก หุงข้าวเป็นถ้วยๆอะไรอย่างนี้เราเราจะไม่ไหว้นะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือไหว้เป็นผลไม้ จะเป็น อ่าจะเป็นขนมปัง จะเป็นอะไรก็ได้นะ จะเป็นของแห้งอะไรก็ได้ค่ะ เราก็คือจุดธูป ก็ปกติของแม่หมอ แม่หมอไหว้ตามปกติก็คือจุดธูปสามดอกนะคะ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าไหว้พระแล้วจะทำให้เรารวยนะคะ เอ่อรวยเนี่ยมันเกิดอยู่กับการทำงานของเราบวกกับบารมีบุญที่เราสั่งสมกันมา แต่การไหว้พระเนี่ยเราก็คือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านคุ้มครองเราคุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัยให้มีสติปัญญานะคะ เวลาที่เราเจอเจอเหตุการณ์หรืออุปสรรคหรือปัญหาของชีวิต ให้เรามีจิตที่นิ่ง ให้เรามีสติปัญญาที่จะค่อยๆแก้ไขปัญหาได้ ให้เขาคุ้มครองให้เราให้บุตรหลานเนี่ยมีความปลอดภัย อืมนะ หลังจากที่ อ่า ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จปุ๊บ ก็คือจะพอธูป พอธูปดับอ่ะ เราก็จะยก ยกลาเนาะ ยก ยกลาหนึ่งครั้งนะคะ แต่ละ แต่ละอาหารแต่ละถาดเนี่ยก็จะยกขึ้นมาหนึ่งครั้งเหมือนกับว่าขอ ขอเขานะคะ ขอว่า อ่า ขอเอามาทานนะ เสร็จแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยค่ะ เก็บไว้ชุดหนึ่ง เอาไว้สำหรับเราทานในครอบครัวที่บ้าน หลังจากนั้นสักสายๆหน่อย เราก็จะเริ่มเตรียมกับข้าวกับปลาสำหรับไหว้บรรพบุรุษ ของแม่หมอจะใช้กระถางธูปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ โต๊ะตัวเดียวกันเลยตรงหน้าหิ้งพระเลยค่ะ อืม แล้วก็เราจุดธูปสามดอกเหมือนเดิมนะคะ ของแม่หมอจุดธูปสามดอกเหมือนเดิม แล้วก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่า ขออนุญาต ให้บรรพบุรุษของเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็มาทานอาหารที่เราได้มอบให้กับเขา เอ่อ ฮะ และให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับช่วยแผ่บุญให้กับ ให้กับบรรพบุรุษนะคะ เวลาไหว้เนี่ยก็คือหมูเห็ดเป็ดไก่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเป็นกับข้าวที่คนเรากินนะเนาะ แล้วก็จะมีข้าว อ่า กี่ถ้วยห้าถ้วยนะ มีน้ำชาห้าจอก มี เอ่อ ผลไม้ มีหมูเห็ดเป็ดไก่ส่วนใหญ่จะ จะเป็น อ่า ประเภทอาหารปรุงสุกเนาะ อาหารปรุงสุก จะไม่เหมือนกับของ ของพระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็จะเป็น ผลไม้เป็นอะไรที่ ที่ไม่ใช่ของกับข้าวปรุงสุกอ่ะ มันจะเป็นคนละอย่างกัน แล้วเวลาไหว้เราก็ไหว้จุดบนกระถางธูปนะคะ แล้วเราก็อธิษฐานตามปกติ เสร็จแล้วเราก็รอให้ อ่า ก้านธูปเนี่ยค่ะ หมด พอก้านธูปหมดก็เท่ากับว่า เอ้ย บรรพบุรุษเรากินเสร็จแล้ว ช่วงที่บรรพบุรุษเขากินไปเนี่ย ลูกหลานเครือญาติทั้งหมดที่มารวมกลุ่มกันน่ะ ก็นั่ง นั่งเสวนา เอ่อ นั่งจิบชากัน กินขนมคุยเล็กคุยน้อย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วัน มันก็เหมือนกับวันศูนย์รวมของครอบครัวเนาะ ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะ แม่หมอว่า ถ้า เพราะว่าปกติแต่ละครอบครัวก็จะแบ่งแยกออกไปทำ ทำงานกัน อืม เป็นครอบครัวเดี่ยวไปสมัยนี้ แต่อย่างน้อยเทศกาลวันตรุษจีนมันก็เหมือนกับเป็นวันรวม รวมเครือญาติอ่ะ อืม ให้มา พูดสารทุกข์สุขดิบปรับความเข้าใจกัน เอ่อ ใครมีปัญหาอะไรเป็นยังไงลูกหลานไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวเนาะ แต่ปกติวันตรุษจีนเราก็จะพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะเราถือฤกษ์ถือชัยว่า เฮ้ย มันจะเป็นวันปีใหม่แล้วอะ เราก็จะพูดแต่สิ่งดีๆ ให้สิ่งดีๆนำโชคเข้ามาในบ้าน เราจะไม่ ไม่มาพูดอะไรที่มันอมทุกข์กันนะคะ มีอะไรเราก็จะค่อยๆแก้ปัญหาให้แก่สิ่งดีๆ มอบสิ่งดีๆแก่กันเนาะ แต่ถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของใคร ของใครที่มีแบบว่า เอ้ย แล้วฉันมีพระศิวะล่ะ มีแม่อุมาล่ะ อันนี้สำหรับแม่หมอนะ คือมหาเทพสูงสุดอ่ะ เขา เขาปกครองดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละชั้นฟ้าอยู่แล้วนะคะ เวลาเรากราบไหว้เราก็คือกราบไหว้พระพุทธองค์ หรือพระยุไลที่เป็นพระ พระสูงสุดที่เขาดูแลสามภพอยู่แล้ว พระศิวะพระแม่อุมาต่างๆเนี่ยที่แม่หมอเคยบอกไปหรือว่าอ่านในประวัติแม่หมอคุณจะรู้ว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ดังนั้นเวลาไหว้เสร็จเนี่ยเขาก็จะกระจายแบ่งไปเองแหละค่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องไหว้เป็นจุดจุดจุดไปอะค่ะไหว้แค่จุดเดียวพอเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดสรรเองนะคะว่าเอ่ออ่ะของ ของของแต่ละกลุ่มแต่ละเหล่าเนี่ยค่ะมารับไปมารับไปแล้วก็ไปแบ่งตามไป เอ่ออย่างยกเว้นถ้าถ้ากรณีที่ไม่ใช่วันตรุษจีนวันพิเศษอย่างของแม่หมอนะแม่หมอทำข้าวมันไก่อย่างอาป้าทำข้าวมันไก่ใหญ่ๆเงี้ยแม่หมอก็ขึ้นถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะมันไม่ใช่ของคาวนะอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่วันตรุษจีนนะวันทั่วๆไปอ่ะอาจจะไม่ใช่วันพระก็ได้แล้วเวลาที่แม่หมอไหว้เสร็จอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์นะคะเขาก็จะจะเรียงแถวถือจานกันมาเขาจะมีจานจานประจำของเขานะคะเวลาที่เราถวายจานไปเขาก็มีจานของเขามานะเขาก็จะมาตักของเขาอะค่ะก็จะมีมีมีองค์ที่มาตักให้เสร็จแล้วเขาจะนั่งเวลาเขานั่งนั่งทานกันนะเขาจะนั่งนั่งกันเป็นคู่อะค่ะแถวคู่ แถวคู่เหมือนเหมือนเหมือนพระเหมือนพระเวลาฉันอาหารเขาจะ นั่งกันเป็นแถวคู่อย่างเป็นระเบียบนะคะแล้วเขาก็จะฉันกันกินกันอย่างเป็นระเบียบนะคะเนี่ยเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากินจะเป็นอย่างนี้คืออันนี้คือสิ่งที่แม่หมอเห็นได้เนาะแต่หลายๆคนก็คงเห็นได้แบบแม่หมอนี่แหละค่ะดังนั้นคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปแบ่งแยก เออหอไหว้หลายจุดให้มันวุ่นวายขนาดนั้นก็ได้นะคะไหว้ที่ที่ศูนย์รวมจุดใหญ่จุดเดียวกระถางธูปจุดเดียวได้เลยแล้วทำไมของแม่หมอถึงถึงบรรพบุรุษถึงไว้จุดเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ได้ค่ะเพราะว่าเราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อนุญาตให้บรรพบุรุษเข้ามาแล้วตอนจุดธูปเราก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มานั่งทานนะเพราะว่าชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไหว้เสร็จแล้วไง อืมก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็มองเห็นเราหรือบรรพบุรุษของเราอ่ะเป็นลูกหลานของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้อันนี้เฉพาะที่บ้านแม่หมอนะที่บ้านแม่หมอจะไหว้แบบนี้มาตลอดนะคะ อ่าแล้วอะไรต่ออีกแล้วก็เวลา อ่าเวลาไหว้เสร็จแล้วเนี่ย ทุกๆถาดนะเอออย่างเงี้ยอ่ะยกตัวอย่างนะอย่างเช่นแม่หมอไหว้ไหว้แบบนี้เนาะพอเวลาไหว้เสร็จแล้วแม่หมอก็จะยกขึ้นมาหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะเพื่อขอลาแต่ละถาดแต่ละถาดเวลาที่ไหว้เสร็จแล้วแล้วเราก็เอามากินได้นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวต่อตัวเราเองไม่เฉพาะวันตรุษจีนนะแล้วก็ไม่เฉพาะวันพระวันไหนๆเราไปเจอผลไม้สดๆสวยๆอ่ะเราก็มาถวายมาไหว้ได้เลยค่ะพอไหว้เสร็จเราก็ยกลาแล้วเราก็มากินเป็นสิริมงคลได้นะคะ แต่ถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ย แต่ดั้งแต่เดิมมาไหว้เป็นจุดจุดจุดไปก็ไหว้ตามปกติของคุณได้ค่ะอันนั้นไม่มีปัญหาองค์เขาไม่มีปัญหาแต่ขออย่างเดียวว่าเวลาไหว้เจ้าที่ก็ดีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีอย่าเอาธูปปักลงดินนะคะถ้าคุณปักลงดินเมื่อไหร่คุณไหว้ผีนะคะเอออย่าไปอย่าไปปักลงดิน ให้ปักอยู่บนอยู่บนโต๊ะมีกระถางธูป ให้เขานะคะแล้วพอหมดตรุษจีนปุ๊บเช้าตรู่วันถัดไปเราก็จะไหว้อ่าองค์ไฉสิงเอียะเนาะองค์ไฉสิงเอียะถ้าถ้าคุณมีงบประมาณเยอะคุณก็จัดเต็มได้เลยค่ะไหว้หน้าบ้านแต่ถ้างบประมาณน้อยๆ <laughs> อย่างแม่หมอเนี่ยก็อาจจะมีแค่มีแค่หมี่มีซั่วมีมีของแห้งๆอะค่ะไม่กี่อย่างแล้วก็มีน้ำชาไหว้เขานะคะไหว้ตั้งแต่เช้าตรู่อันนี้จะไหว้ที่หน้าบ้านนะคะ วางไว้ที่หน้าบ้านแต่ก็ยังอยู่ในบริเวณบ้านของเรานะคะแล้วก็จุดธูปสามดอกตามปกติแล้วก็ไหว้เขาเท่านั้นนะคะโอเคเนาะก็แล้วแล้วแต่แต่ละบ้านตามสะดวกได้เลยค่ะอืม มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ อ่ะเอาที่เราเราสบายใจไหว้แล้วเนี่ยเราเป็นสิริมงคลแต่ครอบครัวของเราเองเนาะอ่ะตามนี้นะคะขอบคุณค่ะ